ครับ วันนี้นะครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของการออกฟีดนะครับ ออกฟีดให้อาหารกุ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกฟีดไปแล้วประมาณ 3 วัน 3 วัน วันนี้วันที่ 3 นะครับ กุ้งผมก็อายุได้ 28 วันนะครับ ผมออกฟีดตอนกุ้งอายุ 26 วันนะครับ เวลาออกฟีดนี่นะครับ ผมออกฟีดตอนอาหารกุ้งเบอร์ 3S นะครับ หลังจากพ้นเบอร์ 2 ครับ เบอร์ 1 อาหาร CP เขาจะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับ แล้วก็เบอร์ 3S นะครับ ผมก็เริ่มออกฟีดตอน 3S นะครับ ผมออกฟีดช้าไปนิดนึงนะครับ เหมือนอาหารเบอร์ 2 สั่งมาเยอะก็เลยผสมกินให้หมดนะครับ ขอบนี้กุ้งก็มองว่าจะโตช้ากว่าขอบที่แล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากนะครับ ช่วงเล็กๆฝนตกบ่อย ตัวก็อาจจะโตช้านิดนึงนะครับ การออกฟีดนะครับ ก่อนที่เราจะออกฟีดนี่ เราก็ต้องบีบนะครับ เขาบีบคือบีบ การวานอาหาร ตอนแรกเราให้มืออยู่เนี่ย เราต้องวานอาหารนี่ แล้วก็ขยับพื้นที่ครับ ขยับพื้นที่สัก2วันนะครับ ในการวานอาหารก็ วันแรกก็อาจจะสาดมาสักประมาณ 3 ใน 4 นะครับ 3 ใน 4 ของพื้นที่บ่อนะครับ แล้วก็ขยับมาครึ่งบ่อนะครับ แล้วก็มาสาดบริเวณหน้าฟีดนะครับ ก็ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ เราก็บีบพื้นที่ในการให้อาหารมา แล้วมื้อเช้านะครับ ก่อนที่จะออกฟีดวันนะครับ วันแรกนะครับ ผมก็จะสาดบริเวณหน้าฟีดก่อน สาดบริเวณหน้าฟีด 1 ลูกครับ ตอนเช้า สักชั่วโมงนึงครับ แล้วก็ไปเช็คนะครับ เวลาอาหารหมด ใส่หยอเช็คไว้อาหารหมด แล้วก็ทิ้งเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เหมือนสมมติมื้อเช้าเราให้ 7 โมงเช้านะครับ 8 โมงเราก็ไปเช็คอาหารหมดใช่ไหมครับ ถ้าอาหารหมดก็ 8 โมงครึ่งนะครับ 8 โมงครึ่งก็เริ่มออกฟีดนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วน การเข้าเช็คนะครับ การเข้าเช็คฟีดก็แรกๆนะครับ ฟีดมันยังเราไม่รู้ครับว่าฟีดมันออกเท่าไหร่ หนึ่งออกเท่าไหร่นะครับ ต่ออาหารภายใน1ชั่วโมง ภายใน30นาทีเนี่ย อาหารมันออกไปกี่ลูกแล้ว เราก็ต้องเข้าทีๆหน่อย ผมก็เข้าครึ่งชั่วโมงนะครับ วีแป๊บเดียวครับ ออกไป ตอนแรกผมออก2ฟีด <chuckles> ออก2ฟีดแล้วมันไม่ดีนะครับ ก็มาออกฟีดเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่ากันว่านะครับ ทำไมถึงกลับมาออกฟีดเดียวนะครับ ผมก็โทรไปปรึกษาพี่อเล็กนะครับ พี่เล็กเซลซีพี เขาบอกว่าฟีดลูกนึงเนี่ยสามารถรับได้ประมาณ 350 กิโลถึง 400 นะครับ 350 กิโลก็คือว่าวันหนึ่งอะเราสามารถให้ได้ 140 ลูกนะครับ 140 ลูก เฮ้ย 114 ลูก 14 ลูก 350 โลนะครับ 14 กระสอบอาหาร ถ้าจะให้กระสอบที่ 15 นะครับ สมมติว่าสอบที่ 15 เนี่ย ถ้าวันต่อไปเรารู้แล้วว่ากุ้งกินเรา 15 กระสอบ เราก็เอากระสอบที่ 15 เนี่ยไปไว้นู่นแล้วครับ ไปไว้ C2 แล้วเราก็ตั้งกระสอบที่ 15 เนี่ย กระสอบนั้นน่ะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย ให้หมดภายใน1วัน 1 ลูกเนี่ย 1 ลูกอะ ฟีดนั้นอาหารหมดถึง 1 วันก็ให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วน 14 ลูก อาหาร 14 ลูกเรามาให้ฟีดนี้นะครับ ฟีดเดิมของเราฟีดแรกนะครับ บอกว่าสมมติถ้าเราให้2ฟีดตั้งทีแรกเนี่ย กุ้งมันจะมีพื้นที่กินเยอะ เวลามีพื้นที่กินเยอะ กุ้งมันก็กระจายไม่หนาแน่นนะครับ ทีนี้กุ้งมันก็อาหารเราเนี่ยมันปล่อยออกตลอด ทีนี้มันทำให้อาหารมันตกที่พื้น กุ้งมันไม่มารุมกินกันที่เดียวนะครับ ตกพื้นทำให้ ตกพื้น แต่ว่าอาหารออกตลอด กุ้งมันจะกินผิวน้ำอยู่แล้วครับ มันจะกินแต่ผิวน้ำ ผิวน้ำนะครับ มันก็ไม่ลงไปกินที่พื้น ทำให้เกิดขี้ขาวได้ เพราะอาหารเหลือเยอะใต้พื้นนะครับ แล้วก็อาจจะเวอร์อาหารนะครับ อาหารก็จะพัดลงหลุมหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ตอนนี้ผมก็เข้าฟีดชั่วโมงนึงเข้าครั้งครับ เมื่อเราจับฟีดได้แล้วครับ เราก็รู้แล้วประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ชั่วโมงนึงเข้าครั้งครับ แรกๆก็อาจจะครึ่งชั่วโมงเข้าครั้งนะครับ ครึ่งชั่วโมงเข้าครั้ง แล้วก็มาชั่วโมง เวลาเราจับได้ชั่วโมงเข้าครั้งนะครับ สำหรับการให้ฟีดของผมนะครับ ผมก็จะวานครับ เดี๋ยวไปดูที่ฟีดนะครับ วานนะครับ วาน3วินะครับ ในการทำงานผมจะ3วิจนจับนะครับ3วิตัววานทำงานนะครับ ให้ห่าน3วิ แล้วหยุด เราก็ขึ้นเช็คครับ สมมุติถ้าว่า เช็คแล้วอาหารหมด เราก็จะปรับลดเวลาการหยุดอาจจะมา23ถ้า20 20อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าอาหารเหลือ เราก็ปรับเพิ่มให้หยุดนานขึ้นนะครับ ส่วนการเช็คของผมเนี่ย ผมจะให้อาหาร V 1ครั้งนะครับ V เสร็จ แล้วเราก็ดับเครื่องดับกล่องควบคุมนะครับ แล้วเราก็นับในใจ สมมติหยุด 25 วินะครับ เราก็ต้องนับ 1 ถึง 25 ในใจนะครับ เพื่อที่ว่าก่อนจะยกยอนะครับ นับ 1 ถึง 25 ในใจแล้วเราก็ถึงจะยกยอได้ เพื่อให้รู้ว่าภายใน 25 วินาทีเนี่ยอาหารหมดหรือไม่นะครับ โอเคครับ เราก็จะนับนะครับ ปิดเลยนะครับ นับ 1 ถึง 25 ในใจนะครับ แล้วเราก็ไปเช็คยอกันครับ ดูกุ้งครับ ออกฟีดได้ 3 วันครับ ขอบนี้ก็จะโตช้าหน่อยนะครับ ก็นะครับ ออกฟีดได้ 3 วัน 2 วันนะครับ ตัวก็ จะประมาณนี้ เวลาออกฟีดก็จะไวขึ้นนะครับ ตัวก็จะสวยขึ้นหน่อย นะครับ ก็นะครับ ก็เหลือเม็ด2เม็ดนะครับ ผมก็จะ คงที่นะครับ เหลืออาหารเม็ด2เม็ดผมก็จะเอาไว้คงที่ไว้ ไม่ได้ปรับเพิ่มปรับลดอะไรนะครับ เหลือ 4-5 เม็ดผมก็ลดสักประมาณ3วินะครับ แต่ถ้าเหลือเยอะก็ บางครั้งถ้ามันเหลือเต็มยอเหลือเยอะผมก็ปิดฟีดเลยครับ ตอนนี้มันก็กินลดลงมาหน่อยนะครับ วันนี้น่าขยับกินเพิ่มแล้วครับ ก่อนออกฟีดนั้นผมกินอยู่150โลนะครับ154โล แล้วเวลาออกฟีดวันแรกก็ลดลงมาหน่อยครับอาหารกุ้งมันยังไม่รู้ที่กินนะครับ ก็135นะครับ แล้วเมื่อวานก็มา150แล้ว วันนี้ก็น่าจะขยับเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ กุ้งก็ไซส์เสมอกันดีนะครับ แต่อัตราการโตอาจจะช้าหน่อยนะครับ ลองช้าประกอบที่แล้วนะครับ กุ้งหนาแน่นด้วยครับ ปล่อยกุ้ง1,600,000นะครับ แล้วก็หนาแน่นหน่อย บรรยากาศนะครับ ครับ เหลือเม็ดครึ่งเม็ดนะครับ ยองไม่เหลือนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ที่เดิมนะครับ 25 วิเท่าเดิมนะครับ แล้วก็เปิดปุ่มนะครับ ทำงานต่อ ครับ ตอนนี้ชั่วโมงเช็คครั้งครับ ความคิดของผมที่แรกตอนออก2ฟีดนะครับ ขอบที่แล้วเห็นว่ากุ้งเนี่ยมันมองว่าเวลามันหนาแน่นมันกินอาหารไม่ทันนะครับ กุ้งได้ไม่ต้องมาแย่งกันกิน แล้วก็ให้2ฟีดทีเดียวเลยดีฟ่า ให้ฟีดเดียวนี่มันหนาแน่นหนาแน่นเสร็จแล้วมันก็ มันหนาแน่นเสร็จมันก็จะทิ่มกันเป็นแผลนะครับ เวลากุ้งโตไปก็จะเป็นแผล ผมก็เลยคิดว่ากุ้งมันได้กินกันทั่วถึงออก2ฟีดเลยนะครับ เป็นความคิดที่ผิดนะครับ เป็นความคิดที่ผิด มันต้องออกฟีดเดียว <laughs> ออกฟีดเดียว เพราะว่ากุ้งไม่ได้มารุมกินกันที่เดียวครับ อาหารมันก็จะหมด มันจะไม่ตกถึงพื้นนะครับ มันก็ไม่เกิดของเสียของเน่าอาหารก็ไม่เน่าก้นบ่อนะครับ โอเคนะครับ โอกาสหน้าครับ เป็น EP หน้านะครับ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่4แล้ว EP หน้าก็ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าการเป็น จะทำการจะพูดถึงเรื่องการพายน้ำหรือว่าการลงแร่ธาตุดีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนนะครับ นี่ลูกน้องก็ดำเลนอยู่ กำลังจะขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับ